สัญญาณแบบนี้ที่คุณแม่มีความเสี่ยงที่จะคลอดเองตามธรรมชาติไม่ได้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงสัญญาณที่คุณแม่ตั้งครรภ์มีลักษณะแบบนี้ที่เมื่อครบกำหนดคลอดแล้วเนี่ยไม่สามารถคลอดเองทางช่องคลอด หรือว่าคลอดตามธรรมชาติได้จะต้องผ่าตัดคลอดเท่านั้นซึ่งหลายๆคนนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ก็มีความเชื่อหรือว่ามีความอยากนะคะที่จะคลอดเองตามธรรมชาติไม่ต้องการที่จะผ่าตัดคลอดนะคะเพราะว่าก็ยังเชื่อว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติก็ยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแต่ว่าหากมีข้อบ่งชี้หรือมีบางกรณีที่เราจะต้องผ่าตัดคลอดคุณแม่ก็จะต้องผ่าตัดคลอดนะคะหากเราคลอดเองเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะมีสัญญาณหรือมีข้อบ่งชี้ตัวไหนบ้างที่ทำให้คุณแม่คลอดเองทางช่องคลอดไม่ได้หรือจะต้องผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเท่านั้นสัญญาณตัวแรกเลยนะคะก็คือเมื่อคุณแม่ครบกำหนดคลอดแล้วนะคะอายุครรภ์ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง สัปดาห์แล้วเนี่ยทารกอยู่ในครรภ์นะคะไม่ได้อยู่ในท่าศีรษะเป็นส่วนนำอาจจะเป็นท่าก้นไหมท่าขวางไหมนะหรือว่ายกขาชี้ขึ้นอะไรต่างๆกันแล้วแต่ที่ส่วนนำไม่ใช่เป็นศีรษะหรือบางคนครบกำหนดคลอดแล้วศีรษะยังลอยอยู่ไม่เคลื่อนต่ำเข้าสู่ช่องเชิงกรานอันนี้คุณแม่ก็จำเป็นที่จะต้องผ่าตามแนวทางการรักษาของคุณหมอนั่นเองค่ะข้อที่สองนะคะก็คือคุณแม่ที่เคยมีประวัติเรื่องของการผ่าตัดคลอดหรือว่าผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูกนะคะมาก่อนเน้นย้ำนะคะว่าต้องมีแผลที่มดลูกหากมีประวัติเรื่องของการท้องนอกมดลูกมาก่อนอันนี้ไม่จำเป็นนะคะว่าท้องนี้จะต้องผ่าคลอดเท่านั้นถ้าเคยผ่าคลอดในท้องแรกมีแผลที่มดลูกหรือผ่าเนื้องอกในมดลูกมาก่อนนะท้องนี้คุณแม่จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเพราะหากคลอดเองทางช่องคลอดก็มีความเสี่ยงที่มดลูกจะแตกหรือว่าเสียเลือดได้ข้อที่สามนะคะก็คือคุณแม่ที่มีรูปร่างเตี้ยหรือว่ารูปร่างเล็กก็คือความสูงนะคะถ้าดูจากความสูงนะสูงน้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรหรือบางคนอาจจะสูงมากกว่านี้อาจจะสูงสักหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าคุณหมอตรวจเชิงกรานแล้วกระดูกเชิงกรานนะคะมีภาวะแคบช่องเชิงกรานแคบก็อาจจะต้องได้ผ่าตัดคลอดนะคุณหมอก็อาจจะไม่ให้เบ่งคลอดนะเพราะมีความเสี่ยงที่เบ่งไปก็หมดแรงเปล่าๆทารกไม่สามารถคลอดเองได้ถ้าช่องเชิงกรานแคบนั่นเองค่ะข้อที่สี่นะคะก็คือเมื่อถึงเวลาเบ่งคลอดแล้วปากมดลูกเปิดหมดแล้วปากมดลูกเปิดสิบเซนแล้วคุณหมอคุณพยาบาลให้เบ่งคลอดทางช่องคลอดแล้วคุณแม่เบ่งไม่ลงสักทีท้องแรกนะคะใช้เวลานานในการเบ่งเกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะคุณแม่เบ่งไม่ไหวเบ่งไม่ลงคุณหมอก็อาจจะสิ้นสุดโดยการผ่าตัดคลอดหรือถ้าเป็นคุณแม่ท้องหลังนะคะถ้าเบ่งนานเกินสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงก็อาจจะต้องผ่าตัดคลอดนะคะเพราะงั้นเหนื่อยทั้งแม่ทั้งลูกมีโอกาสที่ทารกในครรภ์จะขาดออกซิเจนได้ถ้าเบ่งนานเกินไป ข้อที่ห้านะคะก็คือปากมดลูกของคุณแม่เนี่ยค่ะไม่ได้เปิดเพิ่มเมื่อปากมดลูกเปิดสามเซนสี่เซนขึ้นไปแล้วหรือเข้าระยะ active phase แล้วปากมดลูกไม่เปิดเพิ่มเลยนะคะปากมดลูกนานๆปั้นมาทีนะไม่ได้ทำปากมดลูกเปิดเพิ่มบางลงอันนี้คุณหมอก็อาจจะผ่าตัดคลอดก็ได้นะคะหรือคุณหมอจะพิจารณาใช้ยาเร่งคลอดดูก่อนก็ได้นะคะถ้าเร่งคลอดดีก็อาจจะคลอดเองทางช่องคลอดได้แต่ถ้าเร่งคลอดแล้วยังไม่เห็นผลก็อาจจะต้องผ่าตัดคลอดข้อที่หกนะคะคือคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วมีโรคทางอายุรกรรมอื่นๆร่วมด้วยเช่นอาจจะเป็นความดันสูงขณะตั้งครรภ์อ่าหรือว่าเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในดุลพินิจของคุณหมอที่คุณหมอจะไม่เสี่ยงให้คลอดเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะคะก็คือทารกอยู่ในครรภ์เนี่ยตัวโตเกินไปถ้าประเมินแล้วหนักมากกว่า สามพันห้าร้อย สี่พัน กรัมคุณหมอก็จะผ่าคลอดทางหน้าท้องให้ไม่ให้เบ่งคลอดเดี๋ยวติดไหลเดี๋ยวขาดออกซิเจนได้และก็ข้อที่แปดนะคะก็คือ อายุครรภ์เกินกำหนดค่ะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สัปดาห์แล้วนะคะยังไม่มีวี่แววจะคลอดเลยนะคุณหมออาจจะนัดกำหนดวันผ่าเพราะหากเกินกำหนดแล้วน้ำคร่ำเยอะลูกถ่ายขี้เถ้านะรกแก่รกเสื่อมเดี๋ยวทารกในครรภ์เป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้น คุณแม่ถ้าจำเป็นจะต้องผ่าถ้าคุณหมอบอกว่าต้องผ่าก็ต้องผ่านะคะถึงแม้เรามีความตั้งใจที่จะคลอดเองแต่ถ้าคลอดไม่ได้คุณหมอประเมินแล้วว่าคลอดทางช่องคลอดไม่ได้แน่ๆต้องผ่าคลอดเท่านั้นก็จำเป็นที่จะต้องผ่านะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจแล้วก็กดติดตามกันได้เลยแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ